ผู้ใดมีวิธีเฮ็ดลับ เฮ็ดให้อัน กระทะไฟฟ้ามันบ่อัน ระเบิดคอมเมนต์มาบอกเนี่ยด้วยจ้ะ
สิว่าโตใครโตมันสิว่าเด้
อุ้ย มันระเบิดอีนี่ อร่อยปาก ลำบากหลบ หลบระเบิด <laughs> รู้ว่าระเบิดแต่ก็ยังกิน <laughs> เอ๊ะกินอย่างระวังกินอย่างระแวง <laughs> สามสันเนาะ
มากินก็ต้องลำบาก
ชอบกินต้องอดทน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขสุขคนครับมื้อนี้ช่องเขยอุบลสิพา
แต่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 
ครอบครัว นี่แหละครับ ผมน้องเบียร์น้องสายฟ้าขาดอีกผู้นึงว่าอยู่เนาะเพิ่นบ่สบายไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนะ
จ้า หมูกระทะ
นี่แหละครับหมูกระทะบัดนี้
อยากกินหมูกระทะ
<laughs>
มาบรรยากาศหมูกระทะครับ
จ้า
ไปกินน้ำกันครับพี่น้อง
กินน้ำกันนะจ้าพี่น้อง แม่ทำให้
นี่ครับ
ปูอัดไข่ครับ
อวดผมครับ
อ่ะ
เอาเศษผักออกออก
หนูอ่ะไม่หัดกินผักเลย
นิดนึงก็กินเลยลูกผักนะ
ผมผม
กินผักแล้วจะแข็งแรงรู้หรือเปล่าครับ
ผม ผมยังกินผักไม่เป็นอยู่ครับ
หนูต้องหัดกินรู้ไหม
อื ม
น้องคุณยายบอกว่ายังกินผักไม่ยังกินผักไม่เป็นอยู่คุณยายบอกนะ
โอ้ย
บอก
กระเด็นเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่ะได้แล้วครับลูก
แม่ครับถ้า
เป่าก่อนนะลูกเป่าก่อนเป่าก่อน
ถ้าเกิดมัน
มันร้อนมากนะ
ถ้าเกิดมันร้อนให้ผมกินน้ำเผื่อเผื่อมันไม่ได้ร้อนครับ
ครับ
อ่ะยกเลยเด้อพี่น้องครับ
ให้ผมกินน้ำหน่อยครับมันร้อนครับ
ยกเลย
หนูก็ต้องเป่าก่อนนะครับลูก ใช่ต้องเป่า อ่ะ เดี๋ยวมันจะลวกลิ้น <laughs>
อ่ะ
ฉันอยากมานางกินน้ำจ้ามันนี่
ตับ
อือหือ
อุ้ย ตก <laughs> ตก ตับ
อุ๊ย
ป๊าป๊ากินเลยเดี๋ยวน้องตักเอง
อย่างพอดีครับ
อ่ะร้อนครับร้อนครับ
โอ้ย
อย่างใบน้ำครับ
มื้อนี้ร้อนคักจ้ะ
ไปกินพอดีครับ <laughs> โอ้ย
อากาศร้อนอีกแล้วครับ
เป็นว่า ติดกระทะแท้เนาะบัดนี้
สีรอดหรือสีร่วง
แม่ทำไมไม่เอาซอสมะเขือเทศมาจิ้มด้วยล่ะ มันไม่มีรสชาติ
เอาเหรอหนูอยากได้ซอสมะเขือเทศเหรอลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
โอ้ย
อร่อยไหม นี่ไงส้อมหนูเนี่ย อืม
อืม
จิ้มกินเลย
แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ครับ
อืม
อืม
อิหยัง
อืม อร่อย อืม อร่อย
ฮ้อน
หัว
อืม
หืมลูกก็หูเหนียว
อืม อร่อย
ฮ้อน
โอ้
อืมระวังนะครับ
นี่ครับ เอากระดาษมาหน่อยครับ
หืม
กระดาษ
เป็นหมูเป็น
ขอพ่อ
เปื้อนปาก พ่อครับ ขอกระดาษหน่อยครับเปื้อนปาก
บอกว่ามีแห้งยาวๆครับ
ฮะ มีผัก อีกแล้ว
กินเลยลูก
หนูต้องหัดกินผักด้วยนะครับรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ
จะได้แข็งแรง เข้าใจไหมครับ
อืมอืม
เพิ่นบอกกินผักจ้ะ คือเบียร์เนี่ยแต่หน่อยๆบ่กินเลย
อืม
ใหญ่มากก็ กินเองก็สิเลือกกินเอาเนาะ ตัวใดมักตัวใดบ่มัก อืม ทำเหมือนแม่เลย อืม
ผมบัด กินผักเต้นหน่อยครับ กินผักโอ้กินดีกินดีทุกคนครับ
พักลงเลยก่อน เอาเอาขึ้นให้ลูกก่อนแป๊บนึง
สุกแล้วเหรอ
หนาว ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับที่ได้กิน
อืม
เอาเนื้อลงด้วยนะอ้วน เดี๋ยวสุกไม่ทันนะ
เสียงอะไร
แล้วมันเสีย
เสียงไก่เดินวิ่ง
เดี๋ยวสุกไม่ทันเดี๋ยวมันสิขาดตอน
เสียงไก่เดินวิ่ง
<laughs> เอาเนื้อลง
กินน้ำกินน้ำ
อืม
ครับลูกมานี่มาเดี๋ยวแม่เอา
นี่คือซอสมะเขือเทศเทพเจ้าสายฟ้าฟาด
เหรอ
ที่ผมชอบกินผมยังไม่ได้เคย
จึงจี้ครับพี่น้อง
กินครับ
ยังไม่เคยกินอะไร
ยังไม่ได้เคยกินซอส้มะเขือเทศ
โอ ย
ยังไม่ได้เคยกินซอสมะเขือเทศตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
โควิดก็หลายช่วงนี้ ดูแลสุขภาพดูแลเจ้าของเด้อครับ <laughs> สำหรับผู้ใดเป็นโควิดก็ให้กำลังใจนะครับผมสู้สู้ไปน้ำกัน สู้ไปกับมันให้ได้
อะไรครับ
เกือบท้องอิ่ม
เหรอ กินแค่นี้อิ่มแล้ว ไม่กินน้อยจัง
ไม่ได้กินน้อย
อืม
<laughs> พูดเล่นครับ
เหรอ
อืม
อันเตาไฟฟ้ามันบ่คือเตาอันนี้เนาะจ้ะ เตาหมูกระทะเฮานี่เบียร์ว่าแซ่บสุดล่ะหอมพร้อมบ่ติดปานนี้ เตาอันนี้อุ้ย ระเบิดใส่กระเด็น ตึมๆอยู่ กินเทื่อนึงได้แผลเทื่อนึง <laughs> เนาะเนาะกินไปได้แผลไปน้ำมันกระเด็นใส่ แตกบุมบัมบุมบัมอยู่
เอาไหนอะซอสมะเขือเทศเฮ้ย
อืม
อืม
เจ้าไก่น้อยอ่ะ
เจ้าไก่น้อย
ปิดทำไมอ่ะ หรือว่าเปิดปิดอะไรอย่าง
มันกระเด็น
ชอบกินสุดๆไปเลย
อืม
นึกว่าท้องอิ่มไปแล้วก็เลยหิวอีก
อืม กินหมูชาบูไหม อืม เฮียอะไรลูก นิดเดียวเอง
แม่ซอสมะเขือเทศมันซื้อจากร้านไหนอ่ะ
ซื้อจาก ซื้อจากร้านค้าไงคะ
อร่อยไหม อืม
ซื้อจากโลตัส
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อย่าลืมซื้อซอสมะเขือเทศด้วยนะครับอยู่ร้านค้าโลตัสครับ
โอ้โห
เพราะอะไรลูกเพราะอะไร
เพราะว่ามันอร่อยมาก
ซอสมะเขือเทศอร่อยมาก
เป็นแสบเป็นว่ะอร่อยภาษาอีสานเลย
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บครับ
เดิน
เดินเหรอ
เดินก็เดิน
ยาง
อ๋อ อ๋อยาง เดินก็เดิน
ยัง แล้วแล้ว
อะไรอีก
แล้วอะไรอีก
รู้จักภาษาอีสานอะไรบ้างเอาว่ามา
ตด
ไม่อะ
เอ้า
ทำไมว่าตด
ตดเหม็น
เออ
ซอสเหม็น
เราลูก
ซอสเหม็น
เด็กหน่อยนะครับเนาะบ่ทันหูจักหยัง เดี๋ยวแต่สิเว้าไปดอก ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพิ่นบอกจังไดก็ดี อืม
ลินจาปัสสปตา
เอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โห ผมใช้ วิชานี้พูด
เกือบโดน
ผมใช้วิชานี้พูดพระสัพพสตา แล้วมันก็ระเบิดปุ่ม
นายปลาอะไรนี่ไง
อืม
น้ำปลาหน่อย
อืม อืมปะ
อันนั้นหมดแล้วเหรอ
เอาอะไรคะ
อันนี้อันนี้มัน
หมดหรือยัง
เหมือนอันนี้อ่ะ
หมดหรือยังปะ หมดหรือยังปวด
มีแค่นั้นแหละ
หนูกินอันนี้ไหมอ่ะ กินหมูชาบูเนาะ นะ
ก็อิ่มเหมือนเดิม
อิ่มแล้วเหรอ เอ้ย
เอ้
โอ้ยโดนตรงไหนโดนตรงไหน
กินไปน้ำเจ็บไปน้ำครับเจ็บตัวไปน้ำ
โดนตรงไหนเมื่อกี้แล้วนะ
ก็ปรับเบอร์ไหนอ่ะ
<laughs> ลูกคอยแม่ โอ้ยเจ็บตัวเด้อคลิปนี้ มา โอเคไหม โอเคไหมครับเอาเอาซอสมะเขือเทศบีบอีกไหม เอาไปกินในห้องคุณยายเนาะ นะลูกเนาะ ลาท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนเร็วขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ซัก ซักสคอยให้ให้พ่อหนุ่ยกับแม่เบียร์
ครับ โอเคไหม
โอเคครับ
เจ็บมากเหรอ
เย้
<laughs> โอ้เจ็บอ่ะกินต่อจับ <laughs> เพื่อนอันมันระเบิด น้ำมันมันกระเด็นใส่ เตาแบบนี้นี่โอ้ย บ่ work ปานใดเนาะ ต้องกินเตาแบบเตาบ้านเฮาจ้ะเตาหมูกระทะมันจั่งแซ่บ อันเตาไฟฟ้านี่มันสะดวกอยู่แต่ว่ามันเจ็บตัว
ถึงโอ้ถึงพี่แห้งถึงมีแห้งทั้งกินยากพี่น้อง
อืมพี่น้องจ๋า
แซ่บอยู่แต่ว่ามันกินยากนะครับเนาะ
มีอย่างอื่น มันแบบ มันกระเด็น ไฟฟ้าเปิดอาลาดเลย ย่าน มันกระเด็นแห้งโพด
ขนาดปลั๊กไฟเบอร์ออนสุดนะครับ
เบอร์หนึ่งเนาะยัง อยู่ตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
ลืมมาใส่ลืมเอาเห็ดใส่เอาตายแล้ว
ข้อยก็ว่าอยู่มันคือบ่มีเห็ด
กินแต่ผัก
เย็นใส่หน้าเด้หน่อยเมื่อกี้นะ
เด่นแล้วเนาะมันแห้งพุ่นน่ะ
โอ้ กินไปก็ต้องระวังตัวไป
มันมันครับเนาะมันก็แตกธรรมดาเอามือกรอบมาลงลงให้หมดเลย
เออ เอ้ย <laughs> เดี๋ยว เด่นใส่หน้าเมื่อกี้แซ่บ หมูกระทะกินยากบ่คือเหล้าตำบักหุ่งเนาะบ่คือกินตำบักหุ่งเนาะ <laughs> โอ๊ย มันระเบิดอีหลี อร่อยปากลำบากหลบ หลบระเบิด <laughs> อร่อยปากลำบากหลบระเบิด
มันจะเสียเวลาตรงว่ามันบ่ได้กินง่ายคันแม่นอันนะครับเนาะใช้เวลาในจักหน่อยครับมันกินหลายนี่มันกินหลายคนแฮ่งผู้ใดกินเป้ากินปั๊บปั๊บปั๊บนี่แฮ่งนั่งถามมันต้องถามมันสุกโอ้ยเสื้อสิได้กินครับ
พี่น้องมีผู้ใดมีวิธีเฮ็ดลับเฮ็ดให้อันกระทะไฟฟ้ามันบ่อันระเบิดคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า
สิว่าโตใครโตมันสิว่าเด้
สิได้เอาไปใส่นะจ๊ะบ่ไหวบ่ไหวระเบิดหลาย รู้ว่าระเบิดแต่ก็ยังกิน <laughs> เอ๊ะกินอย่างระวังกินอย่างระแวง <laughs>
เดี๋ยวพริกให้แป๊บนึง
อืมเอาหลีไฟลงเลยหึอยู่ไหม
ดีอยู่หรือว่ามันเดือดแล้วเขาผ่อนลงอีก <laughs> ผ่อนลงน้ำบ่
ไม่รู้ น้ำมันมันเยอะหรือเปล่า
สามชั้นเนาะ
มีแต่สามสันเนาะ
มากินก็ต้องลำบาก
<laughs> ชอบกินต้องอดทน <laughs> จ้าพี่น้องจ้ามือนี้ก็สำหรับมือนี้อ่าพ่อสำนีก็น่าจ้าพี่น้องจ้าถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้เบียร์กับหนุ่ยกับน้องสายฟ้านำเด้อจ้าพี่น้องจ้า
กินอย่างนะครับเจ้าหน่อย
<laughs> สำหรับมือนี้เบียร์กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าถ้าเกิดว่าแบบอีลุงตุงนั่งอลวนอลอลเวงจักหน่อยจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมือนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ